การพัฒนาสื่อวิดีทัศน์เพื่อสร้างรอยเชื่อมต่อการเรียนรู้ระดับปฐมวัยกับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งด้านการอ่าน ขั้นตอนการเขียนแผนการจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย ผู้สอนจะต้องระบุสาระสำคัญจุดประสงค์การเรียนรู้ กิจกรรม ขั้นนำ ขั้นสอน ขั้นสรุปรวมไปถึงการประเมินผลหลังการจัดประสบการณ์ด้วยค่ะ สาระสำคัญของการเขียนแผนการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยนั้น ผู้สอนจะต้องระบุเนื้อหาความรู้ ความคิดรวบยอดมโนคติของบทเรียน ประสบการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนหลังการจัดการเรียนรู้ค่ะ ในส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้ ผู้สอนจะต้องระบุสิ่งที่มุ่งหวังและปรารถนาให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียนทุกคน ผู้สอนควรพิจารณาถึงความคาดหวังที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนระหว่างเรียนด้วยค่ะ สำหรับการออกแบบกิจกรรมการจัดประสบการณ์ ผู้สอนควรพิจารณารูปแบบการสอนที่มีความหลากหลาย เน้นการอ่าน และเน้นกิจกรรมที่มีความเป็น Active Learning ค่ะ ตัวอย่างที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนระหว่างเรียนด้วยค่ะ สำหรับการออกแบบกิจกรรมการจัดประสบการณ์ ผู้สอนควรพิจารณารูปแบบการสอนที่มีความหลากหลาย เน้นการอ่าน และเน้นกิจกรรมที่มีความเป็น Active Learning ค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมการจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัยที่มีความเป็น Active Learning และสามารถเชื่อมต่อการเรียนรู้ไปยังระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีดังต่อไปนี้ค่ะ กิจกรรมจมลอย กิจกรรมกักน้ำไว้ได้ กิจกิจกรรมหมุดลอยน้ำ กิจกรรมเก็บอากาศ
ลักษณะ
ตัวอย่างการจัดกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องการจมลอย ตัวอย่าง
ลักษณะการออกแบบกิจกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในระดับปฐมวัย ควรจะมีขั้นนำ ขั้นสอน ขั้นสรุป
สำหรับขั้นนำ ผู้สอนควรมีการกำหนดปัญหาให้กับเด็กๆ และมีการตั้งสมมติฐานร่วมกันเด็กๆ แล้วคาดคะเนคำตอบนั้นไปพร้อมกันค่ะ ในส่วนของขั้นสอนนั้น ผู้สอนควรมีการเก็บรวบรวมข้อมูล ด้วยการให้เด็กลงมือกระทำกิจกรรมอย่างอิสระ และผู้สอนคอยแนะนำและให้ความช่วยเหลือเมื่อเด็กต้องการค่ะ ในขั้นของการสอนนั้นจะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยคำถามที่คุณครูเป็นคนถามเพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดเหตุและผลจากกระบวนการการเรียนรู้หรือกระบวนการทดลองจากกิจกรรมที่คุณครูนำมาจัดประสบการณ์ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นสรุป กระบวนการขั้นสุดท้ายของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย จะช่วยทำให้เด็กเกิดการอภิปรายและลงข้อสรุปร่วมกันระหว่างผู้สอนและผู้เรียนค่ะ ในส่วนของสื่อและแหล่งการเรียนรู้นั้น ผู้สอนสามารถจัดหาสื่อและแหล่งการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาให้มีความเหมาะสมกับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ หลังการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ผู้สอนควรมีการประเมินผล เพื่อพัฒนาและติดตามพัฒนาการของเด็กปฐมวัยด้วยวิธีที่หลากหลาย บนความถูกต้องและตามพัฒนาการจริงค่ะ เพื่อการเชื่อมต่อการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ ผู้สอนควรศึกษาคำศัพท์พื้นฐานหรือบัญชีคำพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เพื่อสร้างรอยเชื่อมต่อการเรียนรู้ระหว่างนักเรียนชั้นปฐมวัยและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เพื่อการเชื่อมต่อการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ ผู้สอนควรศึกษาคำศัพท์พื้นฐานหรือบัญชีคำพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เพื่อสร้างรอยเชื่อมต่อการเรียนรู้ระหว่างนักเรียนชั้นปฐมวัยและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ตลอดจนศึกษาขั้นตอนการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อเชื่อมรอยต่อระหว่างปฐมวัยกับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตลอด สอง วิเคราะห์มาตรฐานรายวิชาเพื่อกำหนดวัตถุประสงค์การเรียนรู้ สอง วิเคราะห์มาตรฐานรายวิชาเพื่อกำหนดวัตถุประสงค์การเรียนรู้ สาม วิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล สี่ วิเคราะห์เลือกรูปแบบกระบวนการการเรียนรู้ สี่ วิห้า วิเคราะห์กระบวนการการประเมินผล หก วิเคราะห์แหล่งการเรียนรู้ หก วิเคราะห์แหล่งการเรียนรู้ หก สรุปขั้นตอนการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อเชื่อมรอยต่อระดับปฐมวัยกับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งด้านการอ่าน ผู้สอนจะต้องศึกษาการจัดประสบการณ์ในระดับปฐมวัย โดยผ่านกระบวนการการพัฒนาทักษะและประสบการณ์พัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กๆปฐมวัย เน้นการจัดประสบการณ์สำคัญ ลงมือปฏิบัติจริง และผ่านกระบวนการ Active Learning รวมไปถึงการเชื่อมรอยต่อระหว่างชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในเรื่องของคำศัพท์พื้นฐานป หนึ่ง ที่จะปรากฏในหน่วยการเรียนรู้ในระดับปฐมวัย อีกทั้งฝึกการอ่านออกเสียง และการอ่านสะกดคำ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่านของเด็กปฐมวัย
เพื่อเชื่อมรอยต่อด้านการอ่านสู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ